ณ ศาลหลักเมืองปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษจัดพิธีเปิดโครงการส่งเสริมและประชาสัมพันธ์กิจกรรมการท่องเที่ยว สมโภชศาลหลักเมืองปรางค์กู่และเฉลิมฉลองวันสถาปนาอำเภอปรางค์กู่ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีส่วนราชการ อปท สถานศึกษา และประชาชนในพื้นที่ร่วมงานอย่างคึกคัก ศาลหลักเมืองปรางค์กู่ก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และแล้วเสร็จในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยระหว่างการก่อสร้างเกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกลดหลายครั้งในวันประกอบพิธีสำคัญอาทิ พิธีวางศิลาฤกษ์ พิธียกเสา และพิธียกช่อฟ้า ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นนิมิตหมายแห่งความเป็นสิริมงคล การจัดงานสมโภชในปีนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวระดับอำเภอ สนับสนุนนโยบายเศรษฐกิจสร้างสรรค์ กระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่น และสร้างความสามัคคีของคนในพื้นที่ ภายในงานมีการแสดงนิทรรศการของดีชุมชน การประกวดด้านเกษตร ปศุสัตว์ งานฝีมือ การแสดงความสามารถของเยาวชน รวมถึงการประกวดเมนูอาหารพื้นถิ่น เพื่อสืบสานอัตลักษณ์ด้านอาหารท้องถิ่น
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี เฮิร์บ สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า